ผ้าไหมเนี่ยมันคือชีวิต ผ้ามันไม่ได้มีชีวิตแต่กว่าจะมาเป็นผ้ามันคือชีวิต จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นภูมิปัญญา มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีกันง่ายๆไม่ได้จะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี2ปีแต่มันถูกตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เนี่ยมันคือต้นกำเนิดมันคือชีวิตจริงๆเราควรจะให้ความสำคัญมากกว่านี้พอเราให้ความสำคัญเรากลับมาศึกษา ถึงแก่นแท้ของที่ไปที่มาจริงๆแล้วเนี่ย ยิ่งทำยิ่งมีคุณค่ายิ่งทำเรื่อยๆยิ่งเห็นคุณค่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพลรักบ้านเกิด วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเพื่อนที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา ชุมชนบ้านคึมมะอุ อันซีนแหล่งวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีการอนุรักษ์วัฒนธรรม วิถีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแบบดั้งเดิมไว้ แต่ปัจจุบันครับมีคนรุ่นใหม่หัวใจรักบ้านเกิดที่มาสานต่อพัฒนาผ้าไหมบ้านคึมมะอุ ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ local ที่เลอค่า โด่งดังไกลไปทั่วโลก จนกลายเป็นที่มาของแบรนด์ผ้าไหมโกอินเตอร์มีสไตล์อย่าง Maligood ครับ ต้อม ต้อม
อ้าวพี่พลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับผม
สบายดีครับผม
ครับผมก่อนจะไปไหนกันต่อเรารักษาระยะห่างล้างมือครับผมโควิดครับ
โอเคครับ <laughs> สบายดีไหมครับต้อม
สบายดีครับพี่ไปไงมาไงนะครับวันนี้
ก็มาเยี่ยมบ้านต้อมนี่แหละครับวันนี้พาผมไปเที่ยวไหนบ้าง
ก็เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวรอบหมู่บ้านเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปเดี๋ยวไปเจอแม่ผมก่อนครับผม
ครับ อ๋อได้เลย
ก็อันนี้คุณแม่กำลังทอผ้าถือไหม
ครับ
ลายประจำหมู่บ้านอยู่พอดีนะครับอันนี้
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
พี่พลครับมาจากกรุงเทพมาเยี่ยมเยียนครับผม
ครับ แล้วต้อมนี่ทำงานกับแม่ทำยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
โอ้หลักๆเลยนะครับผมก็จะเป็นคนออกแบบดีไซน์แล้วก็เอา
ครับ
สีใหม่ๆมาให้ทอคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนประสานงานกับชาวบ้านเพราะว่าบางทีเราอธิบายเรื่องเทคนิคการทอผ้าไม่ชัดเจนคุณแม่ก็จะเป็นตัวประสานอีกทีหนึ่งครับผม
อืม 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 ทำงานกันระหว่างรุ่นแม่กับรุ่นลูกนี่ ยากไหม
โอ้ยากครับมีปัญหาแน่นอนครับแรกๆนี่คือทะเลาะกันเลยพี่
<laughs> ครับ ต้อมดื้อไหมครับ
ต้องดื้อเพราะว่าเขาบอกว่าทำแล้วไม่มีคนซื้อหรอกแบบนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
เขาจะไม่เอาสีแบบนั้น
มันจะทำอะไรเป็นเราจะต้องทอผ้าแบบนี้สีแบบนี้นะ
เราก็บอกว่ามันขายยากเราจะไปขายให้ใคร ไปใส่แล้วเขาทำเป็นแบบเสื้อคลุมเสื้อโค้ทบ้านเราใส่ไปเอาบุญไม่ได้แบบเนี้ยไม่ต้องตัดมันจะเสียผ้านะ แล้วแถวบ้านเรามันจะไม่ได้ใช้สีโอรสชมพูอะไรแบบนี้เขาไม่ใส่ใช่ไหมล่ะ
ผมเป็นคนออกแบบคิดวางแผนแล้วก็เริ่มประสานการทอตรงนี้ทอออกมาเป็นผ้าเสร็จปุ๊บค่อยไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรือเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ย มันทำได้ กระเป๋าน้อยอันนี้อ่ะได้กระเป๋าน้อยอันนี้แล้วอันนี้ใส่ดอกนี่ใส่กระเป๋าน้อยนี่ แล้วก็ใส่มีหลายปีครับ 2-3 ปีกว่าจะลงรอยกัน
เหรอ
สุดท้ายถอยกันคนละก้าวจะได้เดินไปด้วยกันได้ครับ แม่ถอยยอมรับฟังเราเราก็ยอมรับฟังแม่อย่างเงี้ยครับ
ที่เขามาช่วยงานในชุมชนเวลาเขากลับมานะคะเขาจะบอกว่าให้เราทำสีอย่างนี้สีเม็ดมะขามสีเดิมๆสีที่แม่ยายใส่เขาไม่ใช้สีแบบนี้แล้วนะผ้าถุงเนี่ยจะชอบให้มันมี5สี6สีน้องจ้อมจะสั่งงานมาอย่างมากก็แค่2สี3สีอย่างเงี้ย
ที่บ้านไม่คุ้นเคย
ครับผม
ชาวบ้านคุณแม่ด้วย
ชาวบ้านอยากทำตามอารมณ์อยากทำสีตัวเองโดยชอบแต่ว่าไม่ทำตามตลาด
อ่า เออเออ เออ
ซึ่งมันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างมาว่าทำแบบนี้นะแล้วมันจะขายได้ดีด้วย
อืม
ชาวบ้านก็เริ่มทำพอเริ่มทำเห็นขายได้ก็เลยทำกันใหญ่เลย
โอ้กลยุทธ์ต้อมนี่จัดการแม่โดยการเอารายได้มาล่อเลย
ถูกต้องครับผม <laughs> ขายได้เยอะ
เออ
ทำให้ขายไม่ได้ไม่ทำให้ครับผมเราเอาตลาดนำการผลิตครับ
อ๋อ อืมนี่คือผลงานการออกแบบและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปแล้ว
ใช่ครับก็มีทั้งมีกระเป๋าแล้วก็มีเสื้อผ้า
ครับ
หลายแบบครับทั้งของสุภาพสตรีสุภาพบุรุษครับผม
ทั้งหมดนี้คืออยู่ในนามแบรนด์มาริกูด
สองส่วนครับอยู่ในนามแบรนด์ Maligood ส่วนแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยอยู่ในส่วนของเป็นผ้าไหมมัดหมี่ครับผม
อืม อ๋อแล้วที่บอกว่าโกอินเตอร์ส่งขายเมืองนอก
มีอย่างแรกเลยตัวนี้คือเป็นกระเป๋า ตัวนี้ จะลูกค้าสิงคโปร์ญี่ปุ่นจะชอบในสไตล์แบบนี้
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือว่าเรานำผ้า มาประยุกต์เข้ากับเครื่องหนังสามารถใช้ได้
ครับ อืม
ตัวนี้จะเป็นแนวเสื้อคลุม
ครับ
ที่ผมนำ ผ้าไหมมัดหมี่มาประยุกต์กับผ้าไหมพื้นเรียบณตอนนี้หลังจากผมมีโอกาสได้แบบเจอโลกกว้างที่สูงขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำเจอหน่วยงานที่สนับสนุนส่งเสริมเนี่ยผมมองว่าผ้าไหมเนี่ยไปได้อีกไกล ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ผมกำลังทำวิถีชีวิตเกี่ยวกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในหมู่บ้านเนี่ยให้มันมีมูลค่ามากกว่านี้ต่อไปคือใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผ้าไหมใครอยากเข้าใจวิธีเกี่ยวกับการทำผ้าไหมมาที่หมู่บ้านของผมจะได้เห็นทุกอย่างที่ไม่ได้ถูก set up ขึ้นมาเป็นกิจวัตรวิถีประจำวันที่ชาวบ้านทำอยู่แล้วเนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังผลักดันแล้วก็สร้างขึ้นมาผมเรียกมันว่าวิถีชีวิตที่มีมูลค่า
นอกจากที่นี่ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมไหมแล้วได้ทราบว่าที่นี่ยังเป็นหมู่บ้านชุมชนแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมไหมด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยเป็นยังไงครับพี่ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับพี่
ไปยังไงครับ
ก็เดี๋ยวไปกับรถคู่ใจผมครับยามาฮ่าฟินครับผม
โอ้โห
คันนี้เลย
คันนี้เลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกก่อนครับพี่
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับพี่ใกล้ๆนี่เอง ขึ้นเลยครับพี่ ฟึบโอเคครับ
ไป
หมู่บ้านผมเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีโอกาสที่ดีมากเพราะว่ามีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้าครบวงจรเลย ผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเลยคุณสามารถใช้วัตถุดิบที่อยู่ในหมู่บ้านได้เลยซึ่ง1มันเป็นการลดต้นทุน2มันเป็นการควบคุมคุณภาพที่ดีเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ต้นทางก็คือตัวเส้นไหมเลยแล้วก็3ก็คือว่าเราปลูกเองเลี้ยงเองเราจะทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็ทำได้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนในชุมชนแล้วก็พอเราไม่จำเป็นต้องกังวลกับต้นทุนแล้วเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้เราก็สามารถ ใส่จินตนาการใส่ความพิถีพิถันใส่ภูมิปัญญาลงไปได้เต็มที่เราก็จะได้ชิ้นงานที่ มีเอกลักษณ์แล้วก็มีคุณค่าครับผม
โอ้ นี่คือหมู่บ้านคึมมะอุทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วปะ
ถึงแล้วครับ
นิ่มดีจริงๆ
ก็วิถีชาวบ้านหมู่บ้านวัฒนธรรมไหมนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับพี่
โหฟินกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ
โอ้ใช้ทั้งหมู่บ้านเลยครับยี่ห้อนี้ครับพี่ ลายโน้ตดนตรีครับซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ครับผมวิธีการทอจะต้องทอเป็นตัวโน้ตแบบนี้ครับเราก็เลย จินตนาการว่าตัวเลขตัวนี้คือชุดโน้ตดนตรีครับผม
คุณแม่เนี่ยจะต้องใช้โค้ดตัวนี้
ในการทอ
ซึ่งก่อนที่จะเข้าใจโค้ดตัวนี้ต้องมีการ
แกะลายครับว่าโน้ตนี้จะออกมาเป็นลายแบบนี้ถ้าเปลี่ยนตัวเลขหนึ่งตัวลายผ้าก็จะเปลี่ยนไปอีกเป็นลายหนึ่ง
โอ้โหยากไหมครับคุณแม่
ยากอยู่
<laughs>
ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนหรือว่ามีแขกมาคุยอย่างเงี้ยลายผ้าก็จะเพี้ยนเลย
จะลืมครับห้ามทักพี่
จะลืมเลย
ห้ามชวนคุยบ่อยเดี๋ยว
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรวันนี้พิเศษ
ลืม <laughs> เดี๋ยวลายจะเพี้ยนพี่ เรามีกลุ่มแล้วทำกันที่กลุ่มแต่พอกำลังการผลิตเยอะขึ้นอยากทำกลางคืนด้วย
อืม
ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านบ้านขายบ้านมันจะมีกี่ทอผ้า
อืม อืม
แล้วก็มีโรงเลี้ยง
เขียงเอาไว้ทำอะไร
ทีนี้ต้องสงสัยเราเลี้ยงไหมทำไมมีเขียงใช่ไหม
เออเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ซอยใบหม่อนให้ตัวไหม
เนื่องจากมันตัวเล็กมันกินไม่ได้
อืม อ๋อ
เราก็เลยเอาไว้หั่นให้มันเล็กๆจะได้กินง่ายๆ
อ๋อ โอ้โห
กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ให้อาหารมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดกินไม่นอนด้วย
ครับ
จะกินไปเรื่อยเขาจะหยุดกินแค่ช่วงตอนขยายตัวที่เขาเรียกว่านอน1นอน2นอน 3ซึ่งก็จะอยู่ประมาณ
อืม
3-5 วันโดยประมาณ
ครับแล้วรวมทั้งหมดกว่าที่มันจะโตพอที่จะสร้างรังไหมได้เนี่ย
สาวได้ โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ30 วันบวกลบ5วันแล้วแต่สภาพภูมิอากาศ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็จะโตเท่าประมาณนิ้วก้อย
พร้อมสาว
อ๋อ
ประมาณเดือนหนึ่งนี่คือพร้อมสาวเป็นรังไหมสีเหลืองๆแล้ว
ครับ
ที่เราเห็นเขาสาวไหมใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่พาไปดู
ครับ มันมาจากไอ้ตัวนี้แน่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เราจะไปสาวออกมาเป็นเส้นไหมแต่มันจะกองกันอยู่แต่เขาจะเอามารวมกันเก็บไว้แบบนี้
อืม ครับ
นี่
อืมอืม
อันนี้คือเรียกว่าไหมดิบ
พอไหมเป็นเส้นนี้แล้วเอาไปทอได้เลย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะมันมีกาวไหมที่แข็งๆอยู่เนี่ยคือกาวไหม
อ๋อ ครับ
เราต้องไปฟอกออกก่อน
อืม
เราก็ฟอกออกเราจะได้สีนี้นี่คือสี
ครับ
original แท้ๆของไหม หลังจากเราได้สีนี้
อ๋อครับ
เราค่อยเอาไปย้อมเป็นสีต่างๆ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเราพาไปดูการมัดหมี่ครับผม
อ๋อครับ
เป็นการทำหลังจากเราได้ย้อมสีธรรมชาติกรรมวิธีมันมาจากการที่เรามัดในสีที่เราต้องการ อย่างตัวเนี้ยเราต้องการสีขาวเพราะนี้มันคือสีของไหม
อืมครับ ครับ
เรามัดอย่างเงี้ยไว้เราก็จะเอาสีตรงนี้ไว้เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวเนี้ยไปย้อมเป็นสีอื่นที่เราต้องการ
อ๋อ
ส่วนลายที่กำลังมัดอยู่เนี่ยเป็นลายพระราชทานขององค์สิริวัณวลีตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมด้วยยิ่งลายยิ่งละเอียดลายยิ่งคมก็จะ
ครับ อืม อืม
ทำให้ได้ราคาที่สูงเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับอย่างลายล่าสุดนะครับของพระองค์ท่านสิริวัณวลีนะครับก็คือเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเดือนธันวาพระองค์ท่านพระราชทานลาย สิริวัณวลีออกมาเนี่ยครับก็คือว่าพระราชทานให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับกลุ่มที่ทำผ้าไหมผ้าฝ้าย
มาจากเจ้าสิริวัลนะคะ ตรงคอเนี่ยมันสิเป็นต้นสนน้อย ขึ้นมามันสิเป็นตัวเอส เอสนี่หมายถึงลายเจ้าสิริวัลนะคะ ตรงนี้จะเป็นชาย ตรงนี้เป็นรูปหัวใจนะคะเนี่ยเป็นรูปหัวใจนี่หมายถึงปวงชน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยต้องให้ได้เป็น10 ขอ
พระราชการที่10
10 ขอนี่เป็นรัชกาลที่10
ลายตัวนี้จะมีกฎอยู่ประมาณ 2-3 ข้อนะครับอย่างข้อแรกก็คือว่า คงลายแบบเดิมไว้แต่เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนเทคนิคการทอได้อย่างที่2ก็คือว่าเลือกบางจุด ในลายเพื่อออกไปสร้างงานชิ้นใหม่ไปต่อยอดชิ้นใหม่ดังนั้นของเราเนี่ยใช้สีแบบเดิมแต่เราเพิ่มเอกลักษณ์ลงไปก็คือว่าเราเติมหางกระรอกในการทอเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา ผ้าผืนหนึ่งเนี่ย มันมีคุณค่ากับหลายคนมากกว่ามันจะออกมาเป็นผืน ทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่ด้านเดียวปัจจุบันเนี่ยมันผมถือว่าประสบในด้านผ้าไหมแล้วก็มีคนเดินตามทำผ้าไหมในหมู่บ้านนี้เยอะมากแต่ตอนนี้ผมกำลังขยายไปในเรื่องพวกเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ผมทดลองเลี้ยงปลาหมอทดลองเลี้ยงปลาดุกทดลองเลี้ยงกุ้งในรัศมี100 กิโลในจากหมู่บ้านผมเนี่ยไม่มีบ่อกุ้งแล้วชาวบ้านก็คิดว่ามันเลี้ยงกุ้งไม่ได้ผมก็นำความรู้ที่ผมศึกษามาแล้วมาทดลองเลี้ยงแล้วก็ประสบผลสำเร็จชาวบ้านก็ฮือฮาแล้วก็สนใจกันมากซึ่งตรงนี้ผมมองว่าผมทำสำเร็จแล้วคือจุดประกายให้ชาวบ้านสนใจแล้วก็นำพาชาวบ้านทำให้ประสบผลสำเร็จแล้วหลังจากนี้ผมก็มาทำในส่วนที่ผมทำก็คือสร้างแบรนด์สร้างมูลค่าให้กับสินค้าชุมชนต่อไป อย่างที่พามาดูนะครับเหตุผลที่ผมทำเกษตรตรงนี้หรือแปลงไร่นาตรงนี้
ครับ
ผมทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นผสมผสาน
อืม ครับ
มีการเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
ครับ
หลังจากฤดูทำนา ต้องการมาทำตรงนี้เพื่อให้เกษตรกรได้เห็นว่า
อืม
เราไม่ควรปล่อยที่นาให้รกร้างแล้วก็มันสามารถทำได้จริงแล้วก็ใช้ได้จริงแต่พอกลับมาบ้านอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขเลยคือคุณกลับมา คุณจะรวยจะจนที่บ้านไม่มีใครสนใจคุณจะทุกข์ใจมาแค่ไหนที่บ้านก็แค่บอกว่าอ่ะกินข้าวก่อนนะจะทำแล้วก็ค่อยว่ากันเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราฉุกคิดว่า ไม่ว่าผมจะประสบผลสำเร็จที่ไหนมากขนาดไหนก็ตามผมจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยกับชีวิตคืออะไรคือบ้านคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมไปประสบผลสำเร็จที่ไหนผมก็ต้องกลับมาบ้านเพราะว่าพ่อแม่ผมก็อยู่ที่นี่ พ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่น้องปู่ย่าตายายก็อยู่ในที่นี่อย่างนั้นถ้าผมจะไปทำให้ที่อื่นประสบผลสำเร็จทำไมผมไม่กลับมาสร้างธุรกิจ ที่บ้านแล้วให้คนในหมู่บ้านประสบผลสำเร็จไปด้วยไปพร้อมๆกัน